สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับผมวันนี้ผมจะมาขายรถคันนี้ครับผม Hilux Vigo 4 ประตูครับผม ปี 2011 ครับผมในราคาแค่ 235,000 บาทแค่นั้นเองครับผมบอกเลยว่ารถสวยแน่นอนครับผมราคาถูกโดนใจแน่นอน เป็นเครื่องยนต์ VN Turbo นะครับผม VN Turbo นี่ครับโลโก้ VN Turbo ตรงนี้นะ บอกเลยว่าสีอย่างสวยครับผม ล้อใหญ่ ๆ เลย จัดให้เลยครับผม Hilux Vigo D4D ครับผม ปี 2011 ครับ รถอย่างสวยครับ เป็น Prerunner นะทุกคน เป็น Prerunner แม็กไลเนอร์มีให้ครบครับ แม็กไลเนอร์มีให้ครบ สวยๆเลยครับ แม็กไลเนอร์สวยๆเลย มีเบรก ABS มาให้ด้วยนะครับผม คันนี้มีเบรก ABS ครับผม จัดทรงให้อย่างสวยครับ ดูภายในครับ ภายในเป็นเบาะผ้าไม่มีขาดนะผม บอกเลยว่าภายในสวยครับผม โอ้โห เบาะผ้าสวยๆครับผม มาดูเลขไมล์ครับ เลขไมล์ เลขไมล์270,000ครับผม 270,000ครับผม เสียงเพราะๆเลยครับทุกคน เสียงนิ่ม นี่ครับน็อตไม่เคยขยับครับ ฝากระโปรงเดิมแน่นอนครับ มีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงนี้ครับ โลโก้โตโยต้าอยู่ตรงนี้ ฝากระโปรงเดิมแน่นอนน็อตไม่เคยขยับครับ ฝากระโปรงไม่เคยถอดครับ นี่ครับ ใช่แล้วครับ L ครับ คานหน้าครับ เรียกคานหน้าครับ R ครับ R ครับ เครื่องเงียบครับ บอกเลยว่าเสียงเพราะแน่นอนครับ มาดู I ครับ มาดู I ครับ ไอไม่มีเลยนะครับผม เครื่องแห้งๆครับ เครื่องตรงเล่มครับผม D4D ครับผม เครื่องยนต์ดีเซลครับผม VN Turbo นะผม ขายแค่ 235,000 บาทแค่นั้นเองครับผม เป็นรถปี 2011 นะทุกคนนะ เออ จ่ายแค่นี้คุณได้รถ 4 ประตูไปขับเลยครับผม จ่ายในราคาแค่ 235,000 ได้ 4 ประตูไปขับเลย หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้ สีดำดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนครับผม ใครสนใจนะครับผม โทรมาได้เลย 0955313550 ครับผม อยู่อำเภอนวลจังหวัดขอนแก่น อยู่ภาคอีสานนี่เองครับผม ชื่อร้านว่าศิรัตนะเจริญยนต์ครับผม ฝากไว้ด้วยสำหรับเจ้าคันนี้ สนใจโทรมาเลยนะครับผม อย่ารอช้าครับผม